ว้าว ทำไมทำขนมน่ากินทุกวันแท้ กินกับอะไรคะนี่ ทำไมต้องกินได้ทุกวี่ทุกวัน
อืม มันเป็นหน้าที่การกินโปรตีนเป็นหน้าที่ของร่างกายเราเพื่อสุขภาพ นี่เป็นการกินโปรตีนในรูปแบบหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้เวลากินข้าวกินอะไรจะเน้นแบบกินผักเยอะๆกินผักเยอะกินอะไร
ไม่ต้องไปชงไปอะไรกินเลยใช่ไหม
อ่ามันเป็นบางช่วงที่เราก็เบื่อเบื่อชงแล้วอะไรเงี้ยเบื่อการเป็นซุปเป็นอะไรแล้ว
อ๋อฮะ
เราก็มาเป็นอย่างนี้ เป็นขนมอบ อบแล้วปิดด้วยไอ้แผ่นยางซิลิโคนตามที่เคยอ่าแนะนำไปนะ ดูเนื้อ นี่ อือหือ นี่
คืออะไรบ้างคะเนี่ยแต่ทำไว้แล้ว
มันมันคล้ายๆไอ้ตัวขนมหม้อแกงอ่ะ
อืม
อันนี้อบนะ ไปดูได้ในสูตรเนี่ยเนี่ย
เนื้อเนื้อก็คล้ายๆอยู่นะ
มันจะกินแบบกึ่งขนมไทยกึ่งขนมเค้กนะ เพราะว่าเราต้องใส่ไอ้ตัวแป้งข้าวฟ่างเข้าไปด้วย แป้งข้าวฟ่างบด ตัวนี้จะออกมาให้ให้แบบอร่อยเลยนะ หอมนะ ใครที่ชอบกินขนม แล้วก็แพ้พวกแป้งสาลีพวกวีตกลูเตนทั้งหลาย เจอตัวนี้สูตรนี้แหละ
อือฮึ
คนคิดมาเพื่อที่จะแบบไม่ต้องไปอะไรมากมายกับไอตั่วกลูเตน
นี กินกับงาสลับครีมงาตัวนี้ครีมงามีอยู่สามตัวนะสลับกินไปกินมา
สลับครีมงา มีอยู่สามตัวสลับไปแต่ตอนนี้แบบเน้นโอเมก้าสามเลย
อื
นี่ครีมงามอน นี่
ม
นี่ อืม
ผลิตเองกินเอง
ผลิตเองกินเอง นักเลงพอนะ หรือใครผลิตไม่ได้นะอยากได้สเปคดีๆอย่างนี้ก็บ้านลาดเมืองเรือช็อปเลย
มาจับ
หนึ่งร้อยสิบสองบาท
อ่าฮะ
อ่า ราคานี้โอเคเลย กินได้นานด้วยนะ
อือฮึ
เพิ่มโอเมก้าสามให้ร่างกายทุกวัน
อือฮึ
มันหายากในอาหาร อ่า โดยเฉพาะอาหารที่มันจะไม่ปนเปื้อนโลหะหนักอะไรเข้ามาเนี่ย ไอ้งาเนี้ย ถือว่าคลีนมากงาโอเมก้าสามตัวนี้นะ
อือฮึ
อืม หอม อืม ตามกันได้เลยนะ สูตรนี้ตามกันได้เลย แล้วก็ เอ่อ ที่ใช้ตัวแป้งถั่วนพรัตน์อ่ะ ใช้ผงถั่วอื่นก็ได้ ผงถั่วแดงอาซึกิ ถั่วแดงญี่ปุ่น ผงถั่วเขียวก็ใช้ได้ ผสมผสานกันเลยก็ได้
แล้วแต่สลับแต่ละวันเหรอ
อ่าแล้วแต่ แล้วแต่จะชอบเลย โดยเฉพาะตัวตัวเบสของที่ทำให้มันเป็นขนมให้เนื้อแป้งที่จะจับตัวนี้
อืม
ให้ใช้ตัวข้าวฟ่างเท่านั้นเลยสำหรับคนที่แพ้กลูเตนนะ คนไม่แพ้กลูเตนจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ ใช้แป้งสาลีใช้โอ๊ตใช้อะไรได้หมด แต่ว่าถ้าใครที่จะซีเรียสเรื่องกลูเตน เจอแป้งตัวนี้เลยนะ แป้งข้าวฟ่าง อ่าซึ่งทำอย่างดีเลยแป้งข้าวฟ่างนี้ใช้ง่ายมากนะ
อืม
แล้วแป้งข้าวฟ่างสุกง่ายมากด้วย
อืม
อืม โอเค อืม
กินน่าอร่อยเนาะกินด้วยที่จะคำ
ลองดูสิ